ดีค่ะ ตอนนี้กะ โอ้โอ้ไปทางทางนู้นแหมออกออกทุรักทุเลมากนะคะกับการ ปล่อยแพะเข้านะคะย่างแปลงรูซี่นะคะรอบ รอบที่สองนะคะ เมื่อเช้านี้กะ เฮาให้ย่างในแปลง แปลงหญ้านะสวนกันแล้วนะคะ แปลงนี้ก็สิเป็นแปลงหญ้าลูซี่นะคะ เป็นแปลงหญ้าลูซี่นะคะ ช่วงบ่ายมามา มามามา ค่ะตอนนี้สมก็อยู่ในแปลงนะคะ งัวก็เอิญนะคะ แดด แดดช่วงก่อนบ่ายสามนะคะตอนนี้ก็ปล่อยแพะนะคะลงเดินแปลงหญ้าลูซี่นะคะ ลดการใส่ อ่าข้าวโพดสับยามแลงนะคะสมก็สิเป็นแบบว่าปล่อยลงแปลงยามแลงนะคะ ตอนนี้หลักการเลี้ยงของส้มนะคะก็คือ ส้มสิบ่ได้เหมือนเป๊ะๆทุกอย่างเนาะการเลี้ยงแพะของของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะก็คือมันแล้วแต่สถานการณ์ของ ของหญ้าแล้วแต่สถานการณ์ของอาหารนะคะ แต่โดยหลักนะคะเฮาสิเน้น คือ เฮาสิเน้นว่า สิบสองนาฬิกา อ่าถึงสิบห้านาฬิกานะคะ เป็น เป็น เป็นอะไรที่ เป็นแดดที่สมบ่สมบ่มักสิให้แพะเขามาตากปานใดมันแดดแก่แดดแห้งมากนะคะนี่ก็ เริ่มสิแดดตกแล้วนะคะเพราะว่าเคยเคยสมเคยเลี้ยงแพะก็คือตอนที่เขาเป็นไข่นะแดดจะจ้าจะจัดนะคะ เป็นไข่ตายนะคะซุ่มหน่อยๆนะคะ ก็เลยต้องปรับนะคะก็คืออ่ะ ตอนนี้ก็มาใส่รักตรงนี้นะคะก็คือว่า อ่าให้แดดกะว่า ย่างไปเรื่อยกับแดดอ่อนไปเรื่อยนะคะก็สิบ่ได้แบบแดดแก่นะคะเฮ็ดให้แพะเขามีปัญหานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นแดดเดือนเดือนหน้าหนาวเนาะแดดอ่าพฤศจินะคะไม่ใช่แดดช่วงเมษานะคะแต่สมก็สิจะระมัดระวังนะคะ มองนี้เป็นแปลงหญ้าลูซี่นะคะรอบที่แล้วนะคะเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วส้มก็ เอาคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะของการปล่อยปล่อย ปล่อยแพะเข้าแปลงหญ้านะคะที่เฮาปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็ รอบถัดมาของมันนะคะทุกครั้งที่ปล่อยแพะเข้ารอบแรกนะคะของหญ้าเนี่ยส้มก็สิ อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าแปะหญ้าแปลงนี้นะคะมันมันมีอายุการใช้งานเท่าใดแล้วก็มันต้องพักแปลงเท่าใดจังซี่เนาะก็สิประมาณยี่สิบกว่ามื้อนะคะที่ หลังจากลงคลิปนู้นแล้วแล้วก็มาลงคลิปนี้นะคะเพราะว่าสำหรับใครที่ติดตามเรื่องการเลี้ยงแพะโดยใช้ยารูซี่นะคะของแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะก็สิรู้ว่า คือส้มสิลงคลิปรูซี่ทุกครั้งนะคะ เพราะว่าอยู่นี่เฮาปลูกหญ้ารูซี่นะคะ ส้มบ่ได้ปลูกแพงกูรานะคะ เนาะด้วยเงื่อนไขแล้วก็ได้หลายอย่างนะคะ ปัจจัยหลายอย่างที่ไม่สามารถทำให้เราใช้หญ้าแพงกูราได้นะคะ ก็คือมันหลายอย่างก็เลยว่าความง่ายและความสะดวกของของเฮาก็คือสิเป็นหญ้ารูซี่นะคะ แต่มีโอกาสก็สิหาแพงกูรามาใส่อยู่นะคะเนาะเพราะมันก็เส้นน้อยแล้วก็ตัวนี้สามารถเฮ็ดรายได้ได้ด้วยสำหรับหญ้าแพงกูราทำให้เราสามารถอัดก้อนได้นะคะ อ่าตรงนี้ก็สิเป็น ปล่อยแทเล่มนะคะหอดมืดกักนะคะ หลังจากนั้นนะคะส้มกสิไปเฮ็ดอย่างอื่นนะคะ อ่าหลายคนบอกว่าน้องส้มมันเปลืองค่าใช้จ่ายปานใดกับการกักบริเวณนะคะหม้องนี้สิเป็นเฮ็ดจากไม้ไผ่มันแพงนะคะ พี่น้องให้เฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดกักบริเวณให้แพะนี่เป็นโตตะข่ายนะคะ ที่อยู่ส้มไปซื้ออยู่ Global House นะคะ อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ประมาณหนึ่งประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะอ่าตะข่ายเมตรยี่สิบนะคะ สูง สูง สูงเมตรยี่สิบยาว สามสิบ เมตรนะคะ ก็คือกะ กักบริเวณได้นะคะ กักแพะได้นะคะ ตรงนี้ เป็นหยังต้องกักบริเวณนะคะ มันเป็นอิหยังแบบว่าอย่างส้มอะบ่ได้เลี้ยงแพะอย่างเดียวนะคะส้มต้องจัดการเรื่องอ้อยคั้นน้ำนะคะ ต้องเฮ็ดอ้อยต้องเฮ็ดหญ้าเบิ่งแปลงหญ้านะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงที่น้องแชมป์ปิดเทอมด้วยนะคะ เราก็ต้องมีเวลาให้น้องแชมป์ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องกับการปรับปรุงนะคะอ่าสภาพแวดล้อมก็คือสถานที่ก็คือ หลังฝนไปนะคะ ความรกที่อยู่ในฟาร์มมันหลายนะคะแล้วเราเฮ็ดคนเดียวนะคะเราก็ต้องเตรียมนะคะเฮ็ดจั่งใดเราสิสามารถทำอะไรหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้นะคะ ก็คือมีเวลาเลี้ยงแพะแล้วแพะก็กินอาหารแบบลดต้นทุนนะคะ ก็คือรูซี่นะคะอย่าง บางมื้อเช้านี่ก็สิปล่อยมีเวลาเนี่ยก็สิปล่อยลงแปลงข้างหน้าสวนนะคะหน้าสวนก็สิมีบริเวณกักไว้นะคะ ตรงนั้นพื้นที่ประมาณสัก อ่าเกือบหนึ่งไร่นะคะ ก็จะก็จะไอ้นี่ไว้ก็จะเหมือนกับว่ากั้นไว้นะคะ กั้นไว้เหมือนกันนะคะบ่ให้ไประรานข้าวของของชาวบ้านนะคะ เพราะว่าการกักบริเวณเนี่ยเราก็ต้องระระมัดระวังแพะเราแล้วก็ ระวังระวังอ่า พวก สารต่างๆที่อยู่ด้านนอกบริเวณสวนเราเนี่ยอาจสิก่อให้เกิด ผลเสียกับแพะนะคะ เพราะว่าทำตายไปตัวหนึ่งนี่คือเตรียมไว้เลยว่านั่นคือขาดทุนนะคะ เนาะทำแพะตายนี่นั่นแหละคือกำไรเราหดก็ญ้อนมันตายนะคะเลี้ยงจั่งใดที่สิเฮ็ดให้มัน ลดต้นทุนแล้วก็ลดการตายได้หลายที่สุดนะคะสำหรับการเลี้ยงน้องส้มก็คือเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้มันย่างให้มันได้กินของธรรมชาตินะคะ อ่าแพะเป็นสัตว์กินหญ้ากินใบไม้นะคะ ดังนั้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของมันก็คือการกินหญ้ากินใบไม้ถ้ามีของพวกนี้ให้มันกินนะคะเลี้ยงจั่งใดก็บ่ตายนะคะ เว้นแต่ว่าเราบ่ได้มีของพวกนี้ให้มันนะคะ การซื้อของมาขุนนะคะ อาหารมาขุนเราก็ต้อง เราก็ต้องมาคิดนะ ขุนเราให้อาหารข้นมากเกินไปนะคะ ท้องอืด ท้องอืดท้องเสียนะคะ อาการพวกนี้ก็ตามมานะคะ อย่างน้อยการได้ให้เขาออกกำลังกายแบบนี้นะคะ แพะก็สิได้มีภูมิต้านทานนะคะ ทำให้แพะมีภูมิต้านทานนะคะ เราก็สามารถเลี้ยงแพะได้ง่ายขึ้นนะคะ เนาะ เนี่ยนี่ก็เป็นคลิปหนึ่งนะคะ ที่อยากแลกเปลี่ยนกับเกษตรกรหลายๆท่านนะคะ เดี๋ยวน้องส้มไปเคลียร์พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งก่อนนะคะ พอดีส้มสิเอาหญ้าลูซี่ไปปลูกนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อเมล็ดพันธุ์นะคะ ส้มสิเอาเหงาของลูซี่นะคะ ไปปลูกในแปลงคอกแพะคอกน้อยนะคะ กะสิรดน้ำกักบริเวณก็คือหม้องนั้นก็คือหญ้ามันอื่นมันเกิดนะคะ เราก็เลยสิเอาลูซี่ไปปลูกดีกว่านะคะ ไปปลูกเพื่อที่สิใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ นิดเดียวก็มีประโยชน์นะคะ ถ้าเรารู้จักใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดนะคะ ปลูกลูซี่ไว้ให้แพะกินดีกว่านะคะ เดี๋ยวคลิปนี้สมลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แชมเปี้ยนฟาร์มด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณการติดตามนะคะ หลายๆท่านนะคะ ในเรื่องการปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์แล้วก็เรื่องเลี้ยงแพะนะคะ สำหรับคลิปแต่ละคลิปถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ สมกะขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ แล้วก็รบกวนผู้รู้ทั้งหลาย แล้วก็ผู้ที่มีประสบการณ์หลายๆท่านนะคะ ที่มีประสบการณ์มากกว่าน้องส้ม บางคลิปส้มอาจสิอธิบายผิดหรือว่ามันบ่ครอบคลุมนะคะ ก็รบกวนมาแลกเปลี่ยนใต้คลิปกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ส้มลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ